สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็สวัสดี FC ช่องเกษตร วาไรตี้ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับมาที่อำเภอวังน้ำเขียวนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับพอดีช่วงนี้มานะครับมาประชุมนะครับแล้วก็เสร็จจากการประชุมแล้วก็เลยแวะมาที่สวนสับปะรดสีวังน้ำเขียวนะครับซึ่งเป็นสวนที่ใหญ่มากๆเลยนะครับด้านหลังเรานี้นะครับก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับที่อยู่หน้าสวนสับปะรดสีเดี๋ยวเราจะเข้าไปขออนุญาตเจ้าของสวนนะครับเพื่อจะไปถ่ายทำต้นสับปะรดสีสวยๆให้แก่ FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยครับ โอเค และนี่นะครับก็เป็นเจ้าของสวนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อหลางครับ
น้องลางชื่อเล่นน้องลางเนาะ
หลางทองหลางอะครับ
อ๋อทองหลางครับเป็นเจ้าของสวนเลยอ๋อเป็นลูกของเจ้าของสวน
ครับ เป็นลูกครับ ครับ
ครับสวนนี้เปิดมานานหรือยังครับเนี่ย
ส่วนนี้เปิดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วอะครับ
อ๋อ
ช่วงหน้าหนาวครับ
ครับทราบว่าก่อนหน้านี้ เป็นมีสวนที่ตรงอื่นก่อนแล้วเนาะ
ใช่ครับมีสวนซอยก่อนถึงไทยสามัคคีอะครับ
ครับแล้วทำไมได้ย้ายมาตรงนี้ครับ
แล้ว ก็ ประมาณว่าคือต้นไม้มันเยอะขึ้น
มันอ๋อพื้นที่ไม่พอใช่ไหมเลยอ๋อ
ใช่ครับแต่พื้นที่เท่าเดิมแต่ต้นไม้มันเยอะขึ้นทีนี้ก็เลย
โอ้ ขยายกิจการเพิ่ม
ก็ใช่ต้องวางแผนกันใหม่ในระยะยาวด้วยครับ
อืม ครับครับบรรยากาศก็ดี
ก็เลยเลือกตรงนี้
กว่าตรงนู้นด้วยอะเนาะครับก็คล้ายๆกันเลยแต่ว่ามันก็
ใช่ครับ แล้วก็แบบทางเข้าเข้าง่ายกว่าส่วนเก่าครับ
อ๋อ ครับครับ แล้วนอกจากสับปะรดสีแล้วตรงนี้ก็จะมีกาแฟด้วยกาแฟสดใช่ไหมครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับก็โอเคอยู่รสชาติก็โอเคนะครับทุกคน
ใช่ครับครับ ครับ
มาชมอะไรนะจิบกาแฟแลสับ
จิบกาแฟแลสับปะรดสีครับ
ครับซึ่งสวยมากๆเลยเดี๋ยวเราจะขออนุญาตน้องไปพาทุกคนนะครับไปชมต้นสับปะรดสีในสวนนะครับว่าสวยงามและใหญ่
ครับ ครับ
โตแค่ไหนนะครับเป็นสวนใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตเข้าไปสวนต่อนะครับเดี๋ยวน้องก็ดูลูกค้ากาแฟที่นี่เนาะ
ครับตามสบายครับ ได้ครับยินดีครับ ได้ครับ
ครับอย่าลืมนะครับใครมาที่วังน้ำเขียวก็มาแวะดื่มกาแฟนะครับแล้วก็ไปชมสับปะรดสีนะครับครับเดี๋ยวรบกวนน้องเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ก็ไม่มีลูกค้าอยู่แล้วก็สบายสบาย
เออ โอเค <laughs> นั่นแหละพี่ว่าไม่มีลูกค้าก็เลยรบกวนน้อง เดี๋ยวไปเดินเล่นไป ปิดแล้วใช่ไหม
ยัง
กดปิด
ไม่ก็คือทางเข้าเลยเดี๋ยวค่อยไปตัดต่อเอาเออ
อ๋อถ่ายไปเลยใช่ไหม
โอ้โหสวยมากค่ะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการมาก
โอเคครับตามมาเลยครับทุกคน
ตามมาเลยค่ะ
ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นต้นไม้อะไรนะเป็นไม้มงคลไม้ประดับธรรมดาทั่วไปเนาะไม้กระแสทั้งหลายเนาะไม้ด่างครับเห็นไหมพวก อะไรเนี่ยไม้ด่าง จำชื่อไม่ได้ นี่ครับ ส่วนนี้จะเป็นไม้อวบน้ำไม้อื่นๆที่ไม่ใช่สับปะรดสีนะครับ แล้วก็ข้างบนจะเป็น เขาฤาษีเนาะ ตามมาเลยครับทุกคน ดูตรงนี้ ตรงนี้ทำเป็นเหมือนต้นคริสต์มาสเลยเนาะเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับนี่ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งเนาะ เป็นโชว์แบบเป็นชั้นๆนะครับนี่น่าจะเป็นโครงเหล็กแล้วก็ มีกระถางต้นสับปะรดสีนะครับเอามาใส่เป็นเรียงชั้นขึ้นไป สวยงามครับทุกคนลองเอาไปทำเป็นไอเดียดูนะครับนี่เป็นขึ้นไปเป็นทรงต้นคริสต์มาสเลย ช่วงปีใหม่เนาะเอาไฟกระพริบใส่วนรอบน่าจะสวยนะครับไอเดียใช่ มาตามมาครับ ทีนี้เราจะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์ของสวนเลยนะครับนี่ตรงนี้มีป้ายที่เราเช็คอินได้นะครับเป็น ป้ายสวนสับปะรดสีวังน้ำเขียวเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนู้นเนาะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน ใช่หัวใจด้วย
ใช่ จุดไฮไลท์ วันนี้อากาศดีนะครับฝน ตกพรำๆมาเรื่อยๆทั้งวันเลยนะครับ พวกนี้ก็จุดจำหน่ายนะครับตรงนี้ จุดจำหน่ายต้น โตแล้วนะครับ ด้านบนก็จะเป็นพวกทิวเลนเซียนะครับ ทิวเลนเซีย เป็นสับปะรดอากาศนะครับนี่ไม่ต้องใช้วัสดุปลูกเลยนะครับนี่ครับ ทิวเลนเซีย เขาจะ ดูดซับสารอาหารจากอากาศเนาะ จากอากาศแร่ธาตุทั้งหลายจากอากาศก็ สวยอีกแบบนะครับที่สวนที่บ้านผมก็มีนะครับแบบนี้แต่ว่านี่เขาเลี้ยงได้สวยมากเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว พาทุกคนไปดูจุด เช็คอินนะครับ จุดเช็คอิน วันนี้ไม่ค่อยยังไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวเข้ามาเท่าไหร่เนาะวันนี้มีแต่เราก็เลยบรรยากาศก็จะ นี้นิดนึงนะครับเรา ได้ ถ่ายทำได้แบบว่าไม่ค่อยมีคนเยอะนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็น จุดไฮไลท์นะครับใครมาที่สวนสับปะรดสีวังน้ำเขียวนะครับต้อง มา ถ่ายภาพตรงนี้นะครับเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ดูที่ครับเดี๋ยวไปยืนข้างหลังตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมครับด้านหลังก็จะเอาสับปะรดสีนะครับมาทำเป็นชั้นๆ นี่ครับแล้วก็มีป้ายตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะตกแต่งด้วยสับปะรดสี นะครับเป็นไอเดียนะครับใครที่ทำรีสอร์ททำร้านอาหารนะครับอยากจะทำ backdrop เนาะโดยสับปะรดสีนะครับก็ลองเอาไปทำเป็นไอเดียดูนะครับมันสวยงามมากเลยนะครับ ซึ่งส่วนตรงนี้นะครับนอกจากให้ชมแล้วเขาก็มีจำหน่ายด้วยนะครับบริเวณด้านข้างเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปเดินชมตรงบริเวณที่เขาขายแต่นี่ครับทุกท่านดู สับปะรดสีนะครับจะต้อง พันธุ์พวกนี้จะไม่ชอบแดด 100% นะครับก็เลยจะต้องเลี้ยงภายใต้สแลนอย่างนี้ครับเห็นไหมครับข้างบน ก็จะมีสแลนนะครับโดยใช้สแลนสีดำนะครับเป็นสแลนที่เหมาะกับสับปะรดสีที่สุดเนื่องจาก สแลนสีดำนะครับจะปล่อยแสง ทุกสีนะครับ สีที่เป็นสีรุ้งนะครับม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับแล้วก็จะส่งผลให้สับปะรดสีสังเคราะห์แสง ขับสีที่สวยนะครับออกมาได้ครบทุกสีตามสายพันธุ์เขาเลยถ้าใช้สีเขียวสีอื่นๆนะครับสับปะรดสีก็จะไม่ค่อยได้สีตามแม่พันธุ์เท่าไหร่นะครับนี่สังเกตว่าสีดำนะครับก็จะได้สีสวยๆตามฟอร์มตามสายพันธุ์เขาอย่างนี้เลยนะครับ ครับนี่ครับทุกคนดู ครับ จุดเช็คอินนะครับอย่าลืมนะครับมาที่ วังน้ำเขียวอย่าลืมแวะมานะครับชื่อสวนสับปะรดสีวังน้ำเขียวนะครับกด GPS มาเลยนะครับ เนาะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมสับปะรดสีที่ เป็นจุดวางขายนะครับเป็นจุดจำหน่ายของร้านเลยนะครับมาดูว่า ราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ นี่ครับ นี่ไซส์นี้ <laughs> ปานามา200เลยนะครับ โอเคครับมาดูตรงนี้นะครับก็จะเป็น กระถางทรงสูงนะครับแล้วก็ทำเป็นแบบเป็นเซตนะครับเห็นไหมครับทุกคน อันนี้ดูเก๋ดีนะครับ เหมาะกับเอาไปเป็นแบบของขวัญได้เนาะในโอกาสต่างๆนะครับเนี่ย สวยงามนี่ครับดูครับทำเป็นเซตหรือเอาไปตกแต่งร้านกาแฟร้านอาหารได้ครับเพื่อนๆตรงนี้ครับนี่มีหลายสายพันธุ์ครับก็ ใส่มาเป็นเซตอย่างนี้เลยนะครับนี่ก็เป็นไอเดียนะครับดู ตรงนู้นก็สวยนะครับ นี่ครับ นี่ ก็มีหลากหลายสีสันเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นอีกสักหน่อยนึงเนาะพาทุกคนไปดู ต้นอื่นๆนะครับว่า ฟอร์มอันไหนสวยยังไงราคาประมาณเท่าไหร่นะครับไปดูกัน เดี๋ยวเราจะ พาดูต้นที่สวยสะดุดตาเนาะทุกคนดูแบบภาพรวมไปก่อนเนาะ ต้นไหนที่สวยเป็นพิเศษเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆนะครับชมต้นพวกนี้ก็เป็นไม้มินินะครับ พวกนี้เป็นไม้มินิก็เหมือนเขาจัดโซนไว้แล้วนะครับไม้มินิ
QR code ค่ะ
ใช่ นี่ครับเป็นไม้มินิ อันนี้ต้นละ35 บาท
อันนี้ QR code ซื้อใช่ไหม
QR code น่าจะ เป็น QR code บอกชื่อพันธุ์อะไรเงี้ย
อ๋อชำระเงินเหรอคะ
ใช่ไหมไม่แน่ใจ
อืมพร้อมเพย์
อ๋อ จ่ายเงิน จ่ายด้วยแบบออนไลน์ก็ได้นะครับไม่ต้องจ่ายเงินสดนี่ครับนี่เป็นโซนไม้มินินะครับใครชอบไม้มินิเอาไปจัดแบบเล็กๆนะครับก็จะซื้ออยู่โซนข้างหน้าช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Neo Fairy Nice ครับนี่80 บาทนะครับนี่80 บาท มีราคาหลัก10หลักร้อยครับ นี่เป็นไม้ฟอร์มกุหลาบครับมาดูไม้ฟอร์มกุหลาบทุกคนเห็นไหมมันจะเหมือนกุหลาบ ครับเนี่ยถ้าอยู่เยอะๆนะครับมันจะเป็นเหมือนดอกกุหลาบเลยนะครับนี่เรียกว่า Neo Royal Cordovan ครับราคา180 บาทครับต้นหนึ่ง ไม่แพงนะครับเนี่ย180 บาท Neo Royal Cordovan ครับกว่าจะเลี้ยงได้ฟอร์มขนาดนี้ก็ เกือบ 2 ปีเลยนะครับนี่ สวยงามครับเหมือนกุหลาบ นี่ตัวนี้ก็สวยครับทุกคน อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ Neo Donna สีชมพูหวานๆครับ180 บาท Neo Donna ครับ สวยเหมือนกันนะเนี่ย ใครชอบสีหวานๆเนาะ นี่ตัวนี้ก็สวยนะครับอันนี้เป็นไม้ไฮบริดสีชมพู อันนี้ไฮบริด หวานเย็นบานเย็นสีบานเย็น นะครับใครชอบสีหวานๆนะครับก็ ไม้ไฮบริดนะครับไม้ไฮบริดคือไม้ผสมนะครับเป็นการผสมพันธุ์ระหว่างข้ามสายพันธุ์เพื่อให้มีสีสันที่ เราต้องการนะครับคน อันนี้ Bob and Grace ครับอันนี้ยังฟอร์มยังไม่เต็มเท่าไหร่แต่นี้ราคา120 บาทเองครับแต่ฟอร์มไม่ใหญ่มากนะครับถ้าโตขึ้นก็เขาก็จะคิดราคาตามขนาดไซส์เนาะว่าไซส์ใหญ่ก็ใช้เวลาในการเลี้ยงนานนะครับก็การคิดค่าราคาเขาก็จะดูที่เวลาในการเลี้ยงดูนะครับแล้วก็สภาพของลำต้นและใบนะครับว่าสวยงามแค่ไหน นะครับ เยอะมากครับอาจจะพาทุกคนดูไม่หมดเนาะเดี๋ยวเราจะพาดูต้นที่มันสวยๆโดดเด่นนะเนาะ ต้นนี้ครับผมชอบมากเลยต้น Neo Honor Bright ครับ เนี่ยครับ นี่ต้นนี้ฟอร์มคล้ายๆกุหลาบน้อยสีส้มๆครับ
โอรส
Neo Honor Bright เห็นไหมครับทุกคนมันเหมือนกุหลาบน้อยๆเอาไปจัดสวนตามร้านกาแฟนี้ น่าจะสวยมากเลยนะครับเป็นสวนทรงเตี้ยทรงต่ำนะครับเนี่ย สวยมากครับที่บ้านก็ซื้อไปเป็นแม่พันธุ์อยู่ยังไม่ได้ขยายพันธุ์นะครับเห็นครับถ้าอยู่เยอะๆจะสวยมากครับทุกคน นู่นด้านหลังไป ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายนะครับฝั่งด้านหลังตรงนู้น ด้านหลังตรงนู้นเขาก็จะกั้นไว้นะครับเป็นโซนแม่พันธุ์นะครับไปด้านหลังนู้น หรือคือเราเดินเข้าไปไม่ได้เขาจะขายเฉพาะโซนนี้ครับเข้ามาตรงนี้เขาจะขายเฉพาะบริเวณตรงนี้ครับ ถ้าเดินชนตรงนู้นแล้วก็จะเป็นตรงบริเวณที่เขาใช้ในการขยายพันธุ์แล้วก็ อนุบาลต้นเล็กนะครับพอพร้อมขายเขาก็ยกมาตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกสักนิดนึง นะครับ
สวย
ใครได้มาแล้วจะ
ใจนะ
ใช่มันจะเพลินมากเลยครับทุกคนถ้าถือแก้วกาแฟมาด้วยแบบจิบไปก็จะ ได้บรรยากาศอีกนะครับ นี่ก็เป็น Victoria Secret ครับทุกคนมาดูไม้ฟอร์มไม้กุหลาบอีกครับอันนี้ กุหลาบไฮบริดครับ อันนั้นก็ไม้ด่างทรงด่างเนาะนี่เป็นกุหลาบไฮบริดเหมือนกันครับ เห็นไหมครับเหมือนกุหลาบเหมือนกัน กุหลาบมีหลายแบบนะไอของสับปะรดสี นี่เป็นกุหลาบไฮบริดเมื่อกี้นี้เป็น Neo Royal Cordovan ครับอันนี้เป็นกุหลาบไฮบริดเป็นการผสมนะครับเพื่อได้ทรงที่เหมือนดอกกุหลาบเห็นไหมครับทุกคน เป็นออกสีแดงเข้มๆนะครับเนี่ยสวยงามครับ ใครชอบฟอร์มกุหลาบก็นี้เลยกุหลาบไฮบริดนะครับ ที่บ้านก็มีแต่ยังไม่ได้ขยายพันธุ์นะครับยังไม่ได้แทงยอดก็ดูเลี้ยงดูความสวยเขาไปก่อนนะครับเพราะว่าเสียดาย อ้าวอันนี้นะครับก็จะเป็น Neo Shocking Pink ครับ ชมพูมากที่บ้านก็มีครับแต่ยังไม่เยอะกำลังขยายชมพูเข้มมากๆเลย Shocking Pink แบบชมพูจนช็อกอะไรประมาณนี้นะครับสีชมพูเข้มมาก หวานหวานมากเลยครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับทุกคน <laughs> สีชมพูครับ ดูครับสีอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับสีมันชมพูเข้มดี ต้นนี้ชอบ ในบรรดาไม้สีชมพูชอบอันนี้ครับ มันชมพูเข้มมากนะครับ โอเคเราน่า จะพาทุกคนนะครับชม ประมาณนี้เนาะเพราะว่าสวนใหญ่มากนะครับเดี๋ยวเราจะ มาปิดคลิปตรงนี้แล้วกันเนาะ นะครับก็ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมช่องเกษตร วาไรตี้นะครับใครที่ผ่านมาวังน้ำเขียวเนาะก็อย่าลืมแวะ นะครับมา ชิมกาแฟและสับปะรดสีนะครับแล้วก็มาซื้อสับปะรดสีนะครับไปลองเลี้ยงที่บ้านก็ได้นะครับที่นี่นะครับมีจำหน่ายให้ท่านด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมาหาความรู้จาก เจ้าของสวนนะครับในการปลูกในการดูแลสับปะรดสีก็ได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับใครมีข้อคำถามอะไรใดๆนะครับอยากจะสอบถามนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากชมโฆษณาให้จบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับวันนี้จากไปแล้วครับสวัสดีครับ